สวัสดีครับ ตอนนี้หลายคนชี้นิ้วแล้วก็โทษไปที่โดนัลด์ทรัมป์ว่ามาปั่นป่วนโลก แอดมินเป็นคนที่พยายามทำความเข้าใจการเมืองโลกมองแบบลึกๆ และพยายามทำความเข้าใจโดนัลด์ทรัมป์นโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้คิดเอง มีทีมงานมีที่ปรึกษา แน่นอนว่าเป็นคนมีความรู้ ไม่ได้คิดนโยบายแบบสุ่มสี่สุ่มห้าโดนัลด์ทรัมป์เป็นแค่ผู้ออกมาสื่อสาร พื้นฐานของโลกหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ถูกวางระเบียบไว้สองขั้ว และให้สหรัฐเป็นผู้นำ อุดมการณ์ของสหรัฐคือผลักดันให้โลกเป็นเสรีประชาธิปไตย มีการช่วยเหลือประเทศอื่นมากมายในทุกด้าน เหมือนคนรวยมหาเศรษฐีที่หว่านเงิน แล้วให้คนอื่นมารอเก็บ และต้องหว่านเป็นประจำ คนที่รอเก็บก็รอเป็นประจำ เพราะได้ผลประโยชน์ พอได้เยอะได้เป็นประจำ ก็เกิดความเคยชิน ก็มีหลายประเทศ มีนโยบายเกาะกินสหรัฐแบบเนียนๆ สหรัฐก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะว่ามีเงินเยอะ และในสหรัฐเองก็มีการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย โดยอ้างอุดมการณ์อยู่แล้ว มีการตั้งหน่วยงานขึ้นมาใช้เงินมากมาย บริจาคเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปทั่วโลกเป็นเวลานาน จนวันหนึ่งมันเยอะเกินไปแล้ว โดนัลด์ทรัมป์มาสั่งลดมันก็เป็นเรื่อง ก็คือไม่สะดวกเหมือนเดิม อ้างว่าคนทั้งโลกได้รับความเดือดร้อน โดนัลด์ทรัมป์สั่งลดการบริจาคของ ยูเอสเอด ซึ่งบริจาคให้กับประเทศเล็กๆทั่วโลก เพราะมันไปซ้ำซ้อนกับ ยู เอ็น เอาง่ายๆเลยเช่นพม่า ได้เงินบริจาคจาก ยูเอสเอด แปดพัน ล้านบาทต่อปี แล้วก็ได้จาก ยู เอ็น อีก ในส่วนของผู้ลี้ภัย มีงบจากอนามัยโลก องค์การอาหารโลก เยอะแยะซ้ำซ้อนมากมาย แล้วพม่ามีประโยชน์อะไรกับนานาชาติ ทำการกุศลอะไรบ้าง ให้เป็นประชาธิปไตยยังไม่ทำ สิทธิมนุษยชนไม่ต้องพูดถึง เงินที่ได้ก็ไม่ได้เอาไปพัฒนาอะไร ก็ตัดงบสัก สองสาม องค์กรไม่ได้ตัดหมด ก็พากันเดือดร้อนโวยวายสหรัฐ แล้วให้ไทยรับผิดชอบเอาไหมก็ไม่เอา รับเลี้ยงพม่า ส่งข้าวส่งน้ำส่งยารักษาโรค ดูแลดุจญาติมิตรเลี้ยงไปตลอดชีวิต ไทยไม่เอาแน่ แล้วสหรัฐต้องเลี้ยงแบบนี้เกือบทั้งโลก สหรัฐก็เลี้ยงดูประเทศที่เป็นศัตรูของตัวเองไปด้วย ไม่มีประโยชน์อะไร พวกที่ได้ผลประโยชน์ก็โวยวาย โทษสหรัฐ จริงๆมันไม่ใช่หน้าที่ของสหรัฐที่ต้องมาเลี้ยงดู ไม่เฉพาะค่าอาหาร ค่ายา ค่าที่พัก แม้แต่ค่าผ้าอ้อม ค่าผ้าอนามัย ค่าถุงยาง สหรัฐต้องหาให้ในบางประเทศ มีข้อมูลว่าสหรัฐซื้อถุงยางอนามัยให้กับประเทศอัฟกานิสถานปีละ ห้าร้อย ล้านบาท ก็คือให้กับพวกตาลีบัน และการจัดซื้อจัดจ้างไม่เข้มงวดมากนัก เพราะว่าเป็นเงินบริจาค น่าจะมีเงินทอนเยอะแยะมากมายอยู่แล้ว โดนัลด์ทรัมป์ก็ตัดงบบางหน่วยงานที่มันซ้ำซ้อนบ้าง อันนี้ผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไร เรื่องต่อมาผู้อพยพให้เรานึกถึงพม่าที่ลักลอบเข้ามาประเทศไทยเต็มบ้านเต็มเมืองยังมีคนจีนอีกบางส่วนมาก่อเรื่องมากมายสหรัฐหนักกว่าไทยหลายเท่าลักลอบเข้าเมืองก่ออาชญากรรมยาเสพติดแล้วนักการเมืองของสหรัฐบางคนสนับสนุนการให้สัญชาติก็เท่ากับการส่งเสริมการเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายควบคุมไม่ได้มันจะหนักขึ้นและมันก็จะเป็นปัญหามากขึ้นโดนัลด์ทรัมป์มีนโยบายในประเทศก็คือส่งกลับบ้านไม่รับก็พากันโวยวายว่าไม่มีมนุษยธรรมขนาดประเทศไทยเจอกับพม่าเจอกับเขมรเจอกับลาวที่ลักลอบเข้าเมืองยังวุ่นวายขนาดนี้สหรัฐมีผู้อพยพจากทั่วโลกเข้าไปถ้าไม่จัดการลองคิดดูว่าจะเป็นอย่างไรลองมองมุมของโดนัลด์ทรัมป์บ้างขนาดมีสสของไทยบางส่วนเรียกร้องสิทธิให้กับพม่าเรายังไม่พอใจแล้วสหรัฐก็ต้องปกป้องตัวเองจากผู้อพยพเช่นกันไม่เฉพาะสหรัฐยุโรปก็เจอปัญหาผู้อพยพแก้ไม่ได้เพราะว่าไม่กล้าไล่ผิดหลักมนุษยธรรมสาเหตุคืออะไรก็เพราะคนต้องการไปอยู่ที่ที่ดีกว่าก็เหมือนกับบ้านของเราหลั่งไหลเข้ามาประเทศไทยเพราะว่าดีกว่าบ้านของตัวเองถามว่าแล้วทำไมไม่ทำให้บ้านของตัวเองมันดีขึ้นก็คือทำไม่ได้แล้วสำนึกไหมก็ไม่สำนึกแค่มาเกาะกินไม่คิดว่าไทยดีอยู่แล้วสหรัฐหนักกว่าไทยอีกมีคนหวังเข้าไปเกาะกินมากมายถ้าผู้อพยพเยอะปัญหาความมั่นคงตามมาอย่างไทยมีพม่าเยอะเริ่มรวมตัวกันเป็นแก๊งเริ่มประท้วงเรียกร้องสิทธิกันแล้วสหรัฐหนักกว่านี้ก็ต้องเร่งแก้ปัญหาผู้อพยพส่งกลับบ้านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูในเรื่องนี้นะครับ ต่อมาเรื่องลดจำนวนพนักงานภาครัฐง่ายๆเลยประเทศไทยเป็นอย่างไรสหรัฐมากกว่าเราหลายเท่างานไม่มีมีตำแหน่งมีเงินเดือนมีสวัสดิการเบิกงบอบรมดูงานกินหรูอยู่สบายถามหาผลงานไม่มีไม่มีประโยชน์อะไรกับประเทศชาติจะเอาไว้ทำไมที่ผ่านมาไม่มีใครกล้าแตะเพราะว่าเป็นฐานเสียงแต่ว่าอีลอน มัสค์เป็นผู้บริหารบริษัทเอกชนซึ่งรู้อยู่แล้วว่าพวกไร้ประโยชน์เป็นภาระงบประมาณไม่มีประโยชน์แถมมีโทษอีกก็คือเพิ่มความยุ่งยากในระบบราชการระบบราชการเป็นเหมือนกันทั้งโลกช้าอืดอาดต้องมีการปฏิรูปกันบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ทำไม่ได้เพราะว่าไม่กล้าพวกที่ต่อต้านการปฏิรูประบบราชการคือพวกที่เสียผลประโยชน์ทั้งนั้นในสหรัฐก็เช่นกันผู้ชมก็ลองพิจารณาดูว่าโดนัลด์ทรัมป์ทำถูกไหม ต่อมาเรื่องการขึ้นภาษีการค้าสหรัฐเลือกขึ้นภาษีกับบางประเทศเช่นเม็กซิโกแคนาดามันมีข้อตกลงภาษีที่ต่ำเกินไปในการส่งสินค้าเข้าสหรัฐแต่ว่าพอสินค้าสหรัฐส่งออกกับภาษีสูงไม่สมดุลทำให้สหรัฐขาดดุลการค้าโดนัลด์ทรัมป์ก็เพิ่มภาษีก็พากันโวยวายเพราะเสียผลประโยชน์สหรัฐเป็นการค้าเสรีอุปสงค์อุปทานถ้านำเข้าถูกกว่าคนส่วนมากก็ไปซื้อของนำเข้าผู้ผลิตในประเทศก็อยู่ไม่ได้ สหรัฐเพิ่มภาษีสินค้าจากจีน ลูกไล่จีนก็พากันโวยวาย จีนประกาศพร้อมทำสงครามการค้ากับสหรัฐ หรือว่าสงครามอะไรก็แล้วแต่ จีนจะสู้ ที่มาก็คือสินค้าจากจีนราคาถูก เพราะว่าต้นทุนถูก เข้าไปทุ่มตลาดในสหรัฐ สหรัฐห้ามนำเข้าสินค้าจากจีนไม่ได้ ก็ขึ้นภาษี ก็เพื่อรักษาราคาสินค้า ก็คือเมื่อภาษีสูงขึ้น ราคาสินค้าจากจีนจะแพงขึ้น เท่าๆกับสินค้าในสหรัฐ ไม่ให้ราคาต่างกันจนเกินไป จีนก็โวยวาย เพราะว่าจะขายสินค้าได้น้อยลง ก็ทำกันทุกประเทศอยู่แล้วเรื่องภาษี มันเป็นสิทธิ์ที่จะทำได้ อย่างประเทศไทยเก็บภาษีรถยนต์นำเข้า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำให้ราคามันสูงมาก ให้รถยนต์ที่ผลิตในประเทศไทย ราคาถูกขายได้ ถ้าไม่เก็บภาษีรถยนต์นำเข้า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คนส่วนมากก็จะไปซื้อรถยนต์นำเข้าหมด เพราะราคาไม่สูงมากนัก รถยนต์ที่ผลิตในประเทศไทยก็ขายได้น้อยลง อุตสาหกรรมก็ไม่ขยาย ประเทศที่ผลิตรถยนต์ส่วนอื่นก็ไม่ได้มาโวยวายกับไทย เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของไทย แต่ว่าสหรัฐขึ้นภาษีโวยวายกันทั่วโลก ถ้าไม่ขึ้นภาษีสินค้าจากจีนก็ดูสภาพของไทยในตอนนี้ ปล่อยเสรี จีนตั้งราคาได้ตามใจ สินค้าจีนทะลักเข้าไทย สินค้าไทยอยู่ไม่ได้ ไทยเก็บภาษีสินค้าจีนต่ำมาก น่าจะมีข้อตกลงทางการค้า ไทยขาดดุลจีนเป็นล้านล้านบาทต่อปี เช่นรถไฟฟ้าจากจีน ต้นทุนถูกมาก ก็มาตั้งราคาตามใจ พอขายได้น้อย ก็พากันลดราคาแหลกลาน ทำลายระบบ ลูกค้าที่ซื้อก่อนเสียเปรียบ พังซ่อมยากอีก รออะไรนาน เป็นเพราะว่าอะไร เพราะปล่อยให้เข้ามาง่ายเกินไป นี่แค่เริ่มต้น และจีนเข้ามาไทยเมื่อสิบปีที่แล้ว ไม่ใช่เพิ่งเข้ามา และไทยไม่มีการแก้ปัญหาด้วย ไทยไม่กล้าขึ้นภาษีสินค้าจากจีนอยู่แล้ว ก็รอดูต่อไป แต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นภาษีสินค้าจากจีน เพราะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้ชมก็ลองพิจารณาว่าโดนัลด์ทรัมป์ควรขึ้นภาษีสินค้าจากจีนไหม เรื่องต่อมาเป็นเรื่องยูเครน หลายคนไปโทษสหรัฐ เรื่องไปปลดหัวรบของยูเครน จริงๆยูเครนไม่ปลดหัวรบก็ได้ อินเดีย ปากี เกาหลีเหนือ ก็ไม่เข้าร่วมสนธิสัญญา แต่ที่ยูเครน เบลารุส คาซัคสถานเข้าร่วม เพราะว่าหัวรบใช้การไม่ได้แล้ว และหวังได้รับการคุ้มครอง และการช่วยเหลือด้วย และทั้งเบลารุส ยูเครน คาซัคสถาน ต่างเข้าหารัสเซีย เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน คนอื่นไปเข้าหาเนโต้กันหมดรัสเซียไว้ใจไม่ได้ แล้วก็มาบุกยูเครน สหรัฐก็ช่วย แต่ว่ามีข้อจำกัด และที่ผ่านมาสหรัฐก็ช่วยไปเยอะ และมันยังไม่จบ ปัญหาสหรัฐกับเนโต้มันมีอยู่ก่อนแล้ว ก็คือเนโต้ไม่เพิ่มงบกลาโหม จะให้สหรัฐช่วยอย่างเดียว เกาะกินอย่างเดียว มันก็ไม่แฟร์ เพราะมันเป็นความปลอดภัยของยุโรป รัสเซียไม่กล้ากับสหรัฐอยู่แล้ว มันไม่มีเหตุผลที่สหรัฐต้องมาจ่ายมากมายให้กับยูเครน ก็เลยให้เจรจากัน ถ้าเราเป็นสหรัฐจะทำอย่างไร คนงอแงก็พูดได้เพราะไม่ได้ออกเงินแต่ว่าคนออกเงินก็ต้องคิดว่าเพื่ออะไรยิ่งท่าทีประธานาธิบดีของยูเครนจะเรียกร้องเอาอย่างเดียวไปแข่งก้าวแบบผิดเวลาด้วยสุดท้ายยูเครนต้องขอโทษจะกลับไปคุยกับสหรัฐใหม่แอดมินวิเคราะห์ไว้ว่ายุโรปมีไม่พอช่วยเหลือยูเครนยูเครนเห็นสภาพของยุโรปแล้วก็จะกลับไปคุยกับสหรัฐหลายคนวิเคราะห์ว่าสหรัฐจะเปลี่ยนขั้วไปร่วมมือกับรัสเซียแอดมินคิดว่าไม่ถึงขนาดนั้นแค่โดนัลด์ทรัมป์ถามหาเหตุผลว่าทำไมสหรัฐต้องจ่ายเท่านั้นแอดมินแค่พยายามมองมุมต่างลองมองในมุมของโดนัลด์ทรัมป์แล้วมาคิดว่าถ้าเราเป็นโดนัลด์ทรัมป์จะทำอย่างไรกับปัญหาแบบนี้เห็นต่างได้แต่ต้องมีเหตุผลนะครับ